สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่องไอ้ขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาสวัสดีช่วงอากาศเย็นๆเช้าๆมื้อนี้ครับอยู่ท่ามกลางบรรยากาศ สวนเกษตรของ ยายใด <laughs> สิบอกว่า คนดังครับพี่น้องคนดังในโลกโซเชียลครับพี่น้องครับผมค่อนข้างเรื่องในเรื่องของดังการเฮ็ดเกษตรและก็ วิถีพื้นบ้านวิถีน้ำบ้านไปเบิ่งของเพิ่นคือกันครับไปติดตามไปพบพ้อเพิ่นครับมื้อนี้ได้มาพบพ้อตัวจริงเสียงจริงแล้ว พาพี่พาน้องไปทำความรู้จักกับเพิ่นเป็นผู้ใดมาจากไหนเพิ่นเฮ็ดเกษตรค่อนข้างสิ ตอบโจทย์สั่งได้ดีครับพี่น้องครับผมอยู่น้ำบ้านพาพี่น้องไปทำความรู้จักและกันติดตามครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับยายใดครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
โอ้ยตัวจริงเสียงจริงเสียงเพราะเสียงหวานเชียว ครับผม กำลังเฮ็ดหยังงอนนี่เนาะ
ยายใดก็เช้ามายายใดก็จะมาสอยมะขามเทศจ้า ไอ้ถ้าสายมากก็จะบ่ทันนกนกเขาก็จะจ้องมากินนกหลายจะแถวนี้นกหลายหลาย
ครับยายใดเป็นผู้ใดมาจังใดอยู่ไสเนาะพิกัดตรงนี้
โอ้ย ยายใดก็เป็นคนบ้านนี่แหละจ้า บ้านตะกุดล่างอุดมทรัพย์วังน้ำเขียวเฮานี่แหละจ้า
มัน เฮ็ดเกษตรแบบใดก็ครับ
เฮ็ดเกษตรผสมผสานจ้าปลูกทุกอย่างที่เฮากินจ้ากินทุกอย่างที่เฮาปลูก <laughs> ชอบกินแนวใดเฮาก็ปลูกแนวนั้นเนาะจ้าเนาะ
<laughs> ก่อนสิมาเฮ็ดเกษตรแนวทางของยายใดนี่อีหยังมาก่อนครับแต่ก่อนครับ
อ๋อแต่ก่อนยายใดก็เป็นในทำงานบริษัทจ้า หาเงินส่งลูกเรียนว่าง่ายๆเถอะเนาะ <laughs>
จากบ้านไปหาเงิน
จ้าจากบ้านไปหาเงิน
มาส่งจุนเจือครอบครัว
ส่งลูกส่งเต้าเรียนเนาะ
โอ้ยคิดจังใดจังใดกลับมาเฮ็ด
อัน
วิถีเกษตรดัง
ยายใดก็บ่ได้คิดว่าสิกลับมาดอกจ้ายายใดก็บังเอิญว่าพ่อแม่ยายใดเพิ่นป่วย
แบบเดิม
ยายใดก็เลยต้องได้กลับมาดูแลพ่อแม่จ้า
อ๋อ นั่นคือมากลับมาเฮ็ดเกษตรวิถีเก่าแก่
จ้าจ้า
ที่อีพ่ออีแม่เฮาเคยพาเฮ็ด
ก็เลย จ้ากลับมาอยู่บ้านเฮามันก็บ่ค่อยมีรายได้เนาะจ้าเนาะเฮ็ดจังได๋เฮาสิลดต้นทุนได้
ครับ
ยายใดก็เลยต้องหันหาเกษตรที่ ของที่เฮาไปซื้อตามตลาดนัดน่ะจ้า
ครับ
ของที่เฮาชอบกินพวกผักพวกหยังเสีย เฮาก็ต้องปลูกกินทำกินของเฮาเองเพื่อจะลดต้นทุนตรงไอ้ในครอบครัวเฮาได้เนาะจ้าเนาะ
ครับ แสดงว่าเกษตรที่ยายใดเฮ็ดที่นี่สร้างรายได้ได้คือกัน
อากามันตามมาเองจ้ะที่จริงอะยายใดมีเป้าหมายแค่ว่าจะปลูกอยู่ปลูกกินเท่านั้นละแต่ทีนี้
ครับ
มันค่อยหลายเขาก็มันก็เหลือกินเขาก็แบ่งแน่ขายแน่น่ะจ้ะเหมือนขายแบ่งกันน่ะจ้ะ
อ๋อ มีหลายก็แบ่งพี่แบ่งน้องกิน
จ้าขายแบ่งปันกันน่ะจ้ะ
นั่นล่ะคือวิธีเกษตรที่
เฮาก็จ้า จ้าเฮาก็บ่ได้เอาแบบ จนเขาซื้อบ่ไหวยังเสียจ้ะเฮาก็เอาแบบเหมือนขายกันแบ่งกันไปนะมึงสิ
ครับ ครับ
บางทีซื้อไปก็แถมไปพร้อม <laughs>
เออเนี่ยแหละคือวิถีเกษตร
จ้า
แม่นบ่
จ้าเฮ็ดให้เฮามีความสุขไปนำเนาะเฮาได้อยู่ได้กินของที่เฮาเฮ็ดเอง
อ๋อครับ
ได้อยู่ได้กินของดีๆเฮาก็ดีใจนำเขา
นั่นคือวิถีเกษตรที่ความตั้งใจ
จ้า จ้า
ที่เฮ็ด
จ้า
โอ
ยายใดก็บ่ได้ปลูกหลายดอกจ้าปลูกอย่างละนิดละหน่อยแต่ก็หมุนเวียนปลูกไปเรื่อยๆเพราะเฮาได้กินไปตลอดทั้งปีน่ะจ้า
้ ครับโอ
ปลูกนั่นปลูกนี่ไป
้เอาเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิงว่ามื้อนี้ผลผลิตของยายใดมีหยังแหน่
จ้า
เดี๋ยวสิมีให้อะไรหรือสิพายายใดให้ยายใดพา ขี่ควายเพิ่นเลี้ยงควายงามครับพี่น้องครับผมให้ยายใดพาไปเบิง
แต่ก็พอได้เก็บ จ้า
ติดตามมั้งครับพี่น้อง ไปโอ้ยทั้งหมดจักตัวนี่ครับยายใดครับผม
ปล่อยควาย มาเลี้ยง ทั้งหมดก็จะเป็นเฮ้ยอย่ายุ่งกันทั้งหมดก็จะเป็น20อยู่ดอกจ้า
ป้า โอ้ยเลี้ยงได้หลายครับได้แพ้ครับเนาะ
เนี่ยลูกเขาออกมา ปีที่แล้วนะหาตัวเป็นตัวเมียเบิดเลยจ้า
หาตัวเมียเบิด
จ้าเนี่ยรุ่นเนี่ย
ป้า
ตัวเมียเบิดเลยเนี่ย
โถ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 
เป็นตัวเมียเบิดเลย
หมานแสดงว่าหมานเนี่ยเนาะเลี้ยงควายแพเขาจะบ้านเฮา
หมานคักกันยัง จ้า
เลี้ยงควายแพ
ว่ามีผูจักตัวเลย
ป้า สุดยอดสุดยอดอะไรบ้างดีครับ <coughs> ควายของเพิ่นแต่ละตัวปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊ก
ตุกปุ๊กติ๊กปิ๊กจ้ะ
อ้วนสมบูรณ์ดีครับ มันทั้งผสมเทียมหรือผสมสดครับทั้งนี้ครับ
ไอ้ทั้งนี้ผสมไอ
โคม้
ตัวจริงเลยจ้ะ
อ๋อ
ไปออมสินหนูไปพิมพ์ไป
พอพันธุ์เถินนี่ตีพอพันธุ์ดิ
พูดประพันธ์อยู่ในขอบคุณจ้ะ
โอ้ย
ตัวนี้สำรองไว้อีกตัวนึงจ้ะเนี่ย ตัวนี้ตัวสำรอง
โค้งเข่าโค้งขาใหญ่ดีเนาะ
จ้ะ
โอ้ยได้เลี้ยงควายตั้ง20ตัวครับพี่น้องบางทีละควายเพิ่น
แต่ก่อนก็มีแต่งัวแหละจ้ะแต่นี่เปลี่ยนเป็นควาย
เพราะว่า
กับบ่ได้มันก็ดีเบิดทั้งสองอย่างแหละจ้ะงัวควายก็ดีนำกันเบิดนั่นล่ะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งจะได้ว่าโอ้ยเขาเป็นตะล่ำปีรู้โตนเขานะ
ครับ อ๋อ เป็นทหาร
เป็นตะหันเป็นตะโลก
อ๋อ ก็เลยหันเปลี่ยนมาเปลี่ยนเลี้ยงควาย
ก็เลยรู้โตนเขา จ้าก็ลองมาเปลี่ยนเบิ่งควายเบิ่งน่ะก็ขายงัวนั่นแหละจ้าไปซื้อควาย
โอ้ โอ
ก็ได้จากเขาละ
้
ได้จากเขาหลายอย่างอยู่เด้อจ้างัวนี่ดีๆงัวนี่ดีค่ะ
ยังได้เลี้ยงเขาเลี้ยงงัวจักตัวครับ
ยายใดโอ้แต่ก่อนยายใดก็เป็น20กว่าคือกันแล้วจ้าของยายใดก็หลายอยู่เด้อ
ปาด ขอขันมาเลี้ยงเป็นฝูงเลย
จ้าเลี้ยงเป็นฝูงเลย
ปา
ตอนมาอยู่บ้าน
ด
ก็มีตังค์แน่เนาะซื้อ
ซื้อไว้
จ้าซื้อไว้แล้วก็มาเลี้ยงช่วงมาอยู่บ้านใหม่ๆก็ได้เพิ่งจะขายไปนี่แหละนี่ก็เพิ่งขายออกไปบางต่อถังน้ำเนี่ยเฮ็ดถังน้ำขึ้น
พี่น้องบรรยากาศ ครับ
รถของเนี่ยจ้าขายไป 2 ตัว
เขาเลี้ยงแบบมีพอพันธุ์คุ้มฝูง
จ้า
คือแต่ว่าบ่ได้ปล่อยบางอันที่พอพันธุ์สิแยกต่างหาก
พอพันธุ์ก็จะแยกเขาไว้ต่างหากไม่อยากให้เขาเดินไปได้จ้า เพราะว่าเนี่ยถ้าเอาไปไว้ในลวด ทงหน้าเนี่ยเพื่อฝูงอื่นเขามาเขาบ่ได้อยู่นะที่นี่เขาจะดันลวดออกไปส้นกันเขาจะเสียหายนะจ๊ะ
แมน บางจังหวะเฮาบ่
จ้ะเขาจะบาดเจ็บเอียงเสีย
แมนอยู่ควาย
จ้ะ
ถ้าควายผูควายสัตว์ตัวนี้ค่ะเห็นเขาสิเหมือนแบบหวงอาณาเขตหวงฝูง
จ้ะ มันจะสู้จ้ะหวงจ้ะเขามาเลี้ยงเลาะๆนะ
ได้เลี้ยงปลาไอ้หยังนี่ปล่อยปลาไอ้หยังครับนี่ครับ
ยายใดจะเน้นเป็นปลากินพืชจ้ะเป็นปลาตะเพียนปลานิ่นปลาในไปจังซั่นจ้ะ
ปลากินพืช
ลดต้นทุนเฮาเนาะมื้อนี้เฮาก็ให้เขากินได้นี่หมู่หญ้าหวานมื้อนี้ยายใดก็จะปลูกไว้
ครับ
ให้งัวให้ควายให้ปลาเฮานำ
ครับ เอาทำไมต้องเอาฟางมาครอบมาคุ้มมาว่างไว้สิครับยายใดครับ
อ๋อ หน้าแล้งเนาะของยายใดลมมันแรง ดินหนาดินมันแห้งไว
ครับ ครับ
ยายใดก็เลยต้องเอาฟางมาคลุมมาให้เขาเพื่อความชุ่มชื้นบางครั้งเฮาบ่สามารถมาลดเขาได้ตลอดจ้ะ
อ๋อ ครับ
ได้เรื่อยๆแต่ว่าเขาก็จะอยู่ได้โดนเขาคุมเขาไว้จังซี่
อืม
นี่ ถ้าช่วงที่ฝนตกนี่แป๊บเดียวเขียวแป๊บเดียวเขียวเลยหญ้าพวกนี้ จ้ะแต่เขาคุมไปจังซี่เขาจะมีปุ๋ยมีหยังลงไปพร้อม
อืม เฮ็ดแบบนี้คือรักษาหน้าดิน
จ้ารักษาหน้าดินพร้อม
ใส่จังซี่ล่ะคือเอาขี้งัวขี้ควายมาใส่นำ
จ้ากระปกไว้เทิงๆนิดๆหน่อยๆขี้งัวแห้งขี้ควายแห้งเฮาปุ๋ยคอกเฮาซั่นเถาะ
เฮาเฮ็ดแบบเป็นระบบเกื้อกูล
จ้า
คือได้เอาขี้ควายออกมาใส่
แม่นจ้า
ที่เลี้ยงจุดประสงค์ก็คือเฮาได้มูลปุ๋ยคอก
แม่นแม่น
อ๋อ
เฮาก็ได้ของเฮาก็มีแต่ส่วนบ่มีทิ้งว่าซั่นเถาะฟางพวกนี้ก็เป็นฟางที่อัน
อืม
งัวควายมันบ่กินแล้วที่ไปอัดมานะที่มันเสียนะว่ามันดำมันหยังเสียส่วนที่ดีเฮาก็ไว้ให้งัวให้ควายเฮาอีก
อืม อ๋อได้ประโยชน์เกื้อกูลกัน
อ๋อ จ้าประโยชน์เกื้อกูลกัน
ได้ปุ๋ยจาก มูลสัตว์นะขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะของยายใดเพิ่นเลี้ยงไว้เพิ่นก็เอามาใส่
แม่น จ้า เอามาใส่
ฟางก็เอาฟางจาก
ฟางเก่าหรือว่าฟางที่เขากินเหลือจังซี่เฮาก็กวาดมาใส่
ฟางเก่า อ๋อ
จ้านี่ใส่ไปเลย
สร้างความชุ่มชื้นให้
จ้า
หน้าดิน
แม่นจ้า
ต้นไม้ของเฮาก็สิได้ใหญ่ออกผลผลิตได้เร็ว
แม่นแม่นจ้า
โอ้พุ่นนะครับเบิ่งกล้วยแล้วก็สิได้เก็บขายได้บัดนี้เนาะ
ขายกล้วยนี่ขายอยู่เรื่อยๆจ้ะขายตลอดเขาก็โทรมาสั่งตลอดบ่มีแต่ให้เขา
แห่งตะจวนนี่เป็นงานบุญ
จ้ะ เรื่องของเรื่องบ่มีแต่ให้เขาจ้ะ ปัญหาคือว่าเฮ็ดจังได๋สิมีให้เขา
โอ้ต้องหัน
จ้าตรงนั้น
บ่แม่นว่า
บ่แม่นว่าสิไปขายไส งัวเขาก็กินควายเขาก็กินปลาเขาก็กินกล้วยสุก บักกอสุกขอให้แต่ปลูกได้ยะใดบ่คิดยากมองขายเลย
หาแต่ไปขายไก่
ปานนี้ บ่ไปขายไก่จ้ะพี่น้องมาเขาก็ให้พี่น้องไปเมื่อวานพี่น้องมาก็ตัดให้พี่น้องไป
<laughs> สุดยอด ยังไงครับ เคยเฮ็ดเกษตรมาก่อนบ่
สมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็บ่ได้พาเฮาเฮ็ดจังซี่ดอกจ้ะเพิ่นก็พาเฮาปลูกอยู่ปลูกกินตามนิดๆหน่อยๆของเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ปลูกไผ่ไว้ให้อยู่จะมีไผ่เลี้ยงไผ่หยังไผ่ตรงไผ่หยังของเพิ่นจังซี้
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นก็ปลูกไว้ก็พอได้กินของเพิ่นนำล่ะแต่ตอนนี้ยายใดก็เริ่มลงไผ่นำแล้วจ้ะตอนนี้
อ๋อ
ยายใดก็จะปลูกไว้แต่ว่าถ้าว่าเหลือเฟือบ่ได้กินเหลือเฟือที่เพิ่นปลูกไว้จ้ะ ได้ล่ำมาใส่นี่ตลอดเลยที่พ่อแม่เพิ่นปลูกไว้ให้ จ้ะแต่ยายใดก็ต้องปลูกไว้อีกนำคือกันเพราะว่ายายใดก็ต้องเฮ็ดสวนเนาะเฮาก็ต้องมันพัวพันกันไปเบิดน่ะจ้ะไผ่เฮาก็ต้องใส่ตลอดใส่ล่ำใส่นอเขาเอาไว้กิน
อ๋อได้ประโยชน์ตรงหันนำ
<laughs> ไว้แปรรูปบ่เสีย
เช้ามายายใดมีรายได้เหรอตัวหัน
เช้ามานี่อยู่ที่ขยันมากขยันน้อยจ้ะถ้าขยันหลายก็สิเอาเท่าใดก็ได้ หาเอาในสวนในไร่เฮานี่ล่ะสิ
สวนยายใดบรรยากาศดีแห้งเนาะ
ดีบ่
ดีตัวก็สิบอกว่าเป็นแบบนี้ข้างหลังเป็นภูเขา
จ้า
โอ้พื้นที่สวนของยายใดก็มีปลูกบ้านพักอาศัยอยู่นี่นำ
แล้วก็เป็นทุ่งนา แม่นอยู่ในนี่เบิดเลยจ้ะ
อ๋อก็ดีคือตื่นเช้ามายายใดก็เข้าสวนเฮ็ดสวนเลย
บ้านพัก แม่นจ้ะอยู่ในนี่เลยยายใดอยู่ได้จนค่ำจ้ะอยู่ในสวน
อื
ยามเว้นยายใดบ่อยาก
ม
เว้าง่ายๆยายใดบ่อยากขึ้นไปฮอดบนบ้านจ้ะ อยู่ในสวนในป่าไม้ยายใด
เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเย็นสบายดี
มันเย็น จ้าก็แก๊กๆอยู่จ้ามันเย็นมันเย็นมันเย็นมากทั่วแปบนี่ก็ได้เงินตลอดคือกันนี่
อื มนะครับ อื
ทั่วแปบนี่ผักเขียวปีนี่ก็ได้ตลอดนี่
มครับ อันนี้พืชผักสวนครัวเนาะ
จ้าพืชผักสวนครัวมันจะเบิดรุ่นมันแล้วล่ะจ้ะ
อ๋อครับ
มื้อนี้เป็นนานผักท่านเบิดนี่มันเบิดรุ่นยายใดเอาแตงมาใส่ที่นี่นี่
อืม
นี่ยายใดจะใส่แตงไป
ปลูกแบบหมุนเวียน
จ้าหมุนเวียนตลอดแต่ว่าบ่ได้ปลูกหลายเด้ปลูกไปทีละนิดละหน่อย
อืม
ปลูกไปเรื่อยๆบ่จ้าเจ้านึงก็มีหลายอย่าง
แต่เขาบ่ได้ขายอย่างเดียวเขาขายหลายอย่าง ไล่ตั้งแต่บักคุงบักเขียบักพริก
จ้านอคา
บักแปบนอคา
จ้าก้านบักฮุ่งก็ขายได้ซุมื้อนี่
เพราะ
เพิ่นเอาไปเสียบใส่ไม้ปิ้งไก่เพิ่นก็สั่งยายใด
อ๋อ <laughs> การบุ้งเนี่ยนะ
จ้านี่ก้านบักฮุ่งยายใดรีบไปขายอยู่นี่
เอ้า สร้างว่าแต่ฮะเนี่ย
ยายใดก็กำไปให้เพิ่นนี่
เอาเฮ็ดจังไหนคนเฮ็ดจังไหนเอาเฮ็ดจังไหนเอา
เอาเพิ่นก็ตัดออกนี่ใส่ลวดเพิ่นก็ตัดออกขอหน่อยๆเพิ่นก็ซุบใส่ตรงเทิงๆที่เพิ่นอันเสียบไม้ปิ้งไก่นี่รักษาสิ่งแวดล้อมได้พร้อมนี่
อ๋อ
ก้านบักฮุ่งนี่ดีขนาดเด้อนี่เอาไปใส่เด้อผู้ใดย่างไก่ขายก็ได้
การบุ้งเนี่ยใดก็ขายได้พี่น้องนะครับ
จ้าขายได้ยายใดตัดก้านมันไปขายยายใดเอาใบมันให้ปลากิน
อ่า
เนี่ยได้สองอย่างสามอย่างนี่ตัดออกสิเดี๋ยวนี่เพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นจะหนีบดีๆดอกเนาะเพิ่นก็กรรไกรหนีบเพิ่นก็แย่ใส่นี่เลย
แง่ไหนครับ
แย่ไอ้ไม้เสียบไก่นะปลายมันน่ะเพิ่นก็ซุบใส่เลยก็บ่ต้องเอาลวดไปพันไง
อ่า ครับครับ อ๋อ เป็นยังสั้นปกติอัน
<laughs> จ้าเป็นจังซั่น
ปกติเฮาเอาไม้เข้าหีบแล้วเอา
แม่นจะไปซื้อลวดเสียเงินอีกจ้า
ไก่เข้าหีบแม่นบ่ ได้ซื้อลวดเสียเงินแล้วมากินมันระวังบางทีทิ่มมือ
แม่นแล้วก็ระวังหมาแมวกินเข้าไปอันตรายได้บัดนี้แม่นบ่ล่ะคนทิ้งไปทั่วคนบ่ได้คือกัน
อ๋อ อ๋อครับ
บางคนก็เก็บดีเก็บไปใส่ขยะดีๆบ่แม่นเด้บัดนี้ทิ้งไปทั่วหมาแมวอันตราย
ครับ บัด นี้เฮาเฮ็ดแบบนี้ง่าย
เฮ็ดแบบนี้ง่ายนี่เพิ่นสั่งแง่ใดไปเพิ่นก็ไปเสียบปิ้งไก่ขาย
บ่เป็นอันตรายพร้อม
บ่เป็นอันตรายพร้อมได้ประโยชน์แบบ
ได้ประโยชน์แบบจากอินทรีย์
จ่ายซี่ทั้งหมด
<laughs>
ผู้ใดสิปิ้งไก่ปิ้งหยังขายเนี่ยบ่อยากให้ซอยกันรณรงค์ใบยายใดก็บ่ทิ้งของในสวนยายใดบ่มีทิ้งเลยจ้ะยายใดให้ปลายายใดกินดีขึ้นยังนี่
ให้ โอ
ใบกล้วยก็กินจ้ะ
้ อย่าได้เลี้ยงปลากินพืช
จากปลากินพืชทั้งเบิด
อ
ที่ยายใดเลี้ยง
ื
นอกจากปลาช่อนน้ำมากเขาอยากมาอยู่ยายใดก็ได้กินเขาคือกัน
ม
<laughs> เขามาเอง
อันนั้นเป็นปลาท้องถิ่นปลาเพิ่น
จ้าปลาทองทินเขามาอยู่เขามาออกแม่แพร่ลูกคือกันจ้ะ
โอเคโอเคครับ สุดยอด
ก็เป็นห้ำยายใดมีโรงสีเนาะ ได้ก็จะเอาห้ำมาให้เขา มากองไว้เขาก็จะมากิน ยายใดก็เอาน้ำใส่ซื่อๆนี่แหละจ้ะ
พี่น้องยายใดกำลังให้อาหารปลาผสมห้ำ ยายใดมีโรงสี
ผม จ้ามีโรงสีไว้
อ๋อครับ
ก็ให้อัน ปลาเขาแน่ก็ขายพอได้ค่าไฟแน่จังซี่ล่ะจ้ะห้าม
ยายใดให้สีแต่ให้อาหารปลา
ยายใดก็ให้กองไว้จังซี่ล่ะเขาก็มากินของเขาบ่ได้ให้ยากดอกจ้ะ
อ๋อ ก็คือแต่เฮาหวานมันก็กระจายไปเนาะ
จ้ามันกระจายนี่เขาก็จะมาแหบกินของเขาเบิด
อ๋อนี่ครับนี่ครับพริกเล็กๆนี่ยายใดสูตรของยายใดเกษตรของยายใดสุดยอดครับ
เขาก็มา ยายใดก็เอากองไว้จังซี่ล่ะมี กอสุกเหลือกินเหลือนกเหลือหนูเหลือเขาเอาไปกินมันดีเขาก็ให้เขา
พี่น้องเมืองปลายายใดครับ
จ้ะ
ปลากินพืช
ก็จะมา
ปลากินพืชก็มีพวกปลาตะเพียนปลานิ่น
แม่นจ้ะ
หลักๆเลย
ปล่อยทีเดียวก็แล้วเลยคือว่าน่ะสาบนยังบ่ได้ปล่อยซ้ำ กับเพิ่นก็ขึ้นไปตอนเวลาน้ำมากเนี่ยเพิ่นก็ไหลขึ้นไปของเพิ่น
แพร่
จ้ามันก็ไปแพร่อยู่ข้างบนแห้งแพร่เพราะอีหยังเพราะว่าหน้าฝนยายใดเอาควายนอนนั่น
ไปแพร่ไปขยายพันธุ์
พอแต่แรงมา ยายใดก็ล็อกเลยบ่ให้ควายลง
ครับยายใดอวดอีหยังครับนี่
อันนี้ก็ไข่เป็ดยายใดเลี้ยงไว้เป็ดเฒ่า5 ปีแล้ว <laughs> จ้าแรงอาหารของยายใดอีกอย่างหนึ่งจ้า
อันนี้ก็คือเป็นแหล่ งอาหารของยายใด ป๊าดมีครบเลยตัวนี้แม่ เก็บไข่ถูกเสาหรือเปล่าครับยายใดครับ
จ้าได้เรื่อยๆจ้า ถ้าอารมณ์ดีก็ให้หลายอารมณ์บ่ดีก็บ่ให้หลาย <laughs> โอ้ยยายใดเลี้ยงแต่มาอยู่บ้านพุ่นจ้าแต่เขาก็บ่ทันไปเบิดจักเที่ยว่าจะเอารุ่นใหม่มาเลี้ยงก็ได้ <laughs> จ้าอยู่ให้ได้กินไข่อยู่ได้โดนเด้อเขาเลี้ยงแบบอินทรีย์
ยายใดเลี้ยงแตะเหิงนี่ อยู่เป็นคำเป็นคู่กัน อ๋อ
เขาเลี้ยงแบบกินผักกินห้ำกินข้าวเปลือกเขานี่ เขาอยู่ได้โดนคัก
อ๋อ โอเค
เนี่ยผักกาดแห้งมากคักจ้ะ
ยายได้ปลูกกล้วยจากสายพันธุ์
ยายใดปลูกไอ้เล็บมือนางกล้วยไข่ไอ้กล้วยเขียวหอมแล้วก็กล้วยหอมทองแล้วก็กล้วยน้ำว้า
อันนี้กล้วยหอมอันนี้กล้วยหยังหอมทองบ่ครับยายได้ครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นหอมเขียวจ้ะ
อ๋อ
อันนี้หอมเขียว
หอมเขียวก็คือเวลาเขาสุก
เขาสุกเขาก็จะเขียว
ออกสีเขียว
จ้าสีเขียวหอมเขียวโบราณเฮาน่ะอันนี้เป็นเขือยายใดบักจะได้ซอยบักเขือกินคือเพิ่นว่าอีหลีบ่มันสูงไปเรื่อยแท้
อ๋อ ยายใดปลูกบักเขือจะไหนคือต้นสูงคักแท้ครับ
ก็บ่ฮู้นะยายใดก็เหมือนเขาได้ปุ๋ยได้หยังสิเขาก็เจริญเติบโตของเขาไปแล้วเขาก็ดกดกจ้ะ
โอ้ ผู้อื่นเขาจะปลูกบักเขือต้นแค่แอวแต่ยายใดปลูกบักเขือนี่ จะได้ว่ามีแต่หน่วยมึงจะได้ครับพี่น้องมึงจะนะ
ยายใดสูงเกือบ160นั่นนี่เลยหัวยายใดไปอีกมันบ่ 170จ้ะ
ท่วมหัว โอ
ต่อไป้จะได้ซอยบักเขือได้ดิ
ย มันนี่บ่มีใบมันนี่มีแต่หน่วยโอ้ต้นเอ็นเตนบางอย่างครับพี่น้อง
เฮาแต่งใบเพิ่นไว้จ้ะถ้าอยากให้เพิ่นดกเฮาก็เด็ดใบเพิ่นออกใบที่มัน
อ๋อ
แตกตายเหี่ยวๆเฮาก็ออกให้เพิ่นแล้วเพิ่นจะไปแตกเป็นดอกเป็นหน่วยไป
อ๋อนั่นเคล็ดลับต้องหัน
จ้ะมันก็จะดีจ้ะก็สู้เพิ่นไว้นำถ้าเฮาบ่สู้เพิ่นไว้เฮาบ่เอาไม้มาค้ำเพิ่นเพิ่นก็จะบานแบะออกมันก็จะเกะกะไป
อ
แล้วทำความสะอาดสวนเฮาก็จะ
ืม
เดินว่าท่านเฮาก็จะขี้คร้านเดินเข้ามาเพราะว่ามันเกะกะไปเบิด
อ๋อครับเบิ่งบ่แม่นมีต้นเดียวแล้วปลูก ประมาณ
ก็ปลูกไว้ยายได้ปลูกบ่หลายนะแต่เก็บได้ที่ละเป็นถังน่ะ บ่กี่ต้น
สิแมนอยู่ดอกพอแล้วเบิ่งนี่เบิ่งนี่ครับพี่น้อง
อันนี้เก็บไปได้แล้วนะเมื่อวานนี่ก็เก็บไปแล้วนี่
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งติล่ะ
นี่ก็เป็นค่าอีกรายได้อีกอย่างหนึ่งของยายใดเป็นค่าเกษตรแดงใหญ่ยายใดปลูกไว้นี่
เกษตรแดงใหญ่
จ้านี่นอเขาก็จะออกตลอดเพราะว่าเขาคุ้มฟางแล้วก็ออยปุ๋ยคอกมาใส่ให้เพิ่น
ยายได้เก็บอันไหนไปขายบัดนี้ครับ
ยายใดก็ดึงออกจังซี่แหละจ้าขออนุญาตนี่เบิ่งเด้อนี่ นี่ลำเขาจังซี่
เก็บลำอ่อน
จ้าเก็บลำอ่อนค่านี่เขากินลำอ่อนโดยเฉพาะจ้ะ
อ๋อ บ่ได้ขุดนออ่อนไปขาย ยายได้เก็บลำอ่อนเลย
บ่ได้ขุดจ้าเก็บลำอ่อนเนี่ย
อ๋อบัดนี้
เก็บลำอ่อน
ลูกเพิ่นกินเนี่ยเพิ่นกิน
มันกินข้างในมันจ้ะมันจะอ่อนๆนี่
จะได้แก่เบิ่งแน่
บางคนเพิ่นเอาเป็นต้นจังซี่เลยแล้วเพิ่นก็จะไปตัดท่อนออกจังซี่แล้วเพิ่นก็ไปต้มหมดเลยต้มหมดลำเพิ่นก็จะว่ามันหวานดี
ครับ
บางคนถ้ายายใดมีเวลายายใดก็จะแกะออกลอกออกแล้วก็ใส่ถุงแบบสวยงามเลยจ้ะ
ขายมัดละกำละ
จ้ะขายเป็นกำละ10 บาท10 บาท
กำละ10 บาท
จ้ะ10 บาท10
นานแรงได้ไล่ได้จากยายใด
บาท จ้ะถ้าจะเอาเงินนี่ค่านี่เพิ่นต้องการหลาย นี่เพิ่นต้องการหลายแต่ว่ายายใดบ่เฮ็ดหลายยายใดเฮ็ดพอเฮ็ดไหวบอกยังไง
อ๋อครับ
เฮ็ดพอแต่เฮามีความสุขในการเฮ็ดแล้วก็พอเฮ็ดไหวพอดูแลไหว
ครับครับสุดยอดสุดยอดแนวความคิดของยายใดเกษตรของยายใดเล่าบ่ได้ปลูกหลาย
บ่ได้ปลูกหลาย
ยายใดบ่ได้ปลูกหลายแต่ว่ายายใดปลูก
บ่แต่ก็ได้ขายทุกอย่าง
ยายใดปลูกหน่อยๆแต่ว่าหลายอย่างแล้วก็เน้นเอาผลผลิต
จ้ะนี่เอาผลผลิตจ้ะ
ปลูกไข่งามให้มีผลผลิตได้ออกกอนึงออกได้หลาย
ได้กินว่าง่ายๆคือได้กินก่อนเพราะยายใดชอบกินข่าอ่อน
อื ม
ยายใดเลยต้องหาตัวนี้มาปลูกกินก้นบ่อก้นสาเนาะ
ครับ
ก็จะแข็งๆนี่แหละยายใดก็มาปลูกมันเขามีปุ๋ยคอกเนาะเอาปุ๋ยคอกก็ฟางเก่าๆมาใส่ให้เพื่อนมันสอบคัก
ยายใดแบบยายใดไปยืนเทียบบ้างนะเอา
นี่ยายใดสูงเกือบ160ได้นี่
ปื๊
เบิ่งดูนี่มันเพิ่นบ่ไป180
ด
190แล้ววะเพีย ผมปลายเพิ่นดูนี่
ป๊ ดพี่ดอกบางเทีย
นี่ออกหน่วยเดียวว่าพ่อออก2หน่วยอีกต่างหากนะนี่
<laughs>
ซอยกันดก
โอ้สุดยอดสุดยอดได้ใดสุดยอดโอ้ ครับเบิ่งติลา เป็นกล้วยอันนี้เป็นกล้วยหยังครับยายใดครับ
อันนี้เป็นกล้วยไข่กับกล้วยหอมทองจ้ะ
กล้วยไข่กับกล้วยหอมทอง
จ้ะกล้วยไข่
ปลูกอยู่น้ำกันใดคือกัน
โอ้ยปลูกใส่ยาใดบ่ได้นั่นดอกใส่บ่ทุกอย่างกล้วยน้ำว้ายาใดก็ใส่จ้ะ จะมีใบไม้
บัดนี้วิธีการให้น้ำของยายใดเด้อครับ
ยาใดก็มีอันบางทียาใดก็มาจับรถแน่ยาใดก็จะมีสายน้ำพุ่งมีสปริงเกอร์คือกันจ้ะ
อ๋อ
แล้วแต่อยากจะใส่แบบใดยาใดก็เอามาใส่
ว่างสายลงมา
จ้ะ
จากใส่น้ำยายใดใส่น้ำแรงน้ำของยายใดที่ใด
แหล่งน้ำบาดาลจ้ะยายใดจ้ะบาดาลแน่จ้ะบ่อสากับแมน
แรงน้ำบาดาล
หมู่ที่ขุดร่องยายใดก็ขุดคือกันหมู่นั้นยายใดก็ขุดร่องจ้ะ จ้ะหมู่ที่เล็กๆน้อยๆสิเขาก็จับพดจับฉีดไว้เขาก็มาเฮ็ดนิดๆน้อยๆไป
ครับ ยายใดเอาน้ำลงสระก่อนแล้วค่อยมาสูบน้ำหด
ส่วนมากถ้าแม่นอันยายใดบ่รีบเร่งยายใดก็จะลงสาแต่ว่าถ้ายายใดอัน
ครับ
ขี้ข้านว่าสันถอยยายใดก็เปิดได้นี่เลย เอาง่ายๆเลยจ้ะ
ก็คือมีเวลาจัดการหน่อยเฮ็ดหลายอย่าง
จ้ะมันเฮ็ดหลายอย่างบางทีมันบางทีขี้คร้านแล้วเอาเว้าง่ายๆ
บ่ทัน
แล้วมันก็บ่ได้ประสบความสำเร็จบ่ทุกอย่างดอกจ้ะที่เฮาปลูกไปก็ได้บางทีมันก็ได้แน่บ่ได้แน่เฮาก็บ่ได้ไปซีเรียสตรงนั้น
คันมันบ่ได้ออกผลเฮาก็เปลี่ยนขุดไหม
ก็เปลี่ยนใหม่ก็เฮ็ดปลูกแนวใหม่หาไปเรื่อยมันบ่มีที่สิ้นสุดดอกจ้ะมันม่วนไปเลยในการเฮ็ดเกษตร
เกษตรของยายใดบ่ได้ว่าที่ตอบโจทย์ว่าถึงความสำเร็จ
บ่ยายใดก็แต่มันก็ได้กินทุกอย่างนะที่ยายใดเอาลงดินไป ได้กินหลายกินน้อยอยู่ที่ว่าเฮาดูแลเขา จ้ะ
มีที่เห็นข้างหลังนี่ เป็นป่าใหม่ของยายใดบ่ครับ
เป็นป่าไม้ของยายใดจ้ะแล้วเจ้าก็ย่างก็ระวังเด้อเหยียบอันเหรียญบาทยายใดนี่
เหรียญบาทไม่ถึงจะได้หนอ
เหรียญบาทหมายถึงกระเจียวยายใด
อ๋อ
นี่กัน แม่นเบิดเด้อนี่
อ๋อเดี๋ยวยายใดปลูกไม้ยืนต้น
จ้าไม้ยืนต้นยายใดก็มีแต่ยายใดก็บ่ได้เฮ็ดหลายยายใดแบ่งพื้นที่มาปลูกไว้แค่ไร่เดียว
ป้า
จ้าตั้งแต่ออกงานมายายใดก็ เอาพันธุ์ไม้มาลงไว้
ครับ
จ้าพันต้น
ไม้แบบใดครับของยายใดครับ
ยายใดเป็นมะฮอกกานีเป็นพะยอมเป็นยางนาเป็นไม้แดงยายใดจะผสมผสานกันพะยุงสะแบง แทบจะทุกอย่างที่เฮาใส่ให้กิ่งใส่ก้านเขาว่าซั่นเถอะเนาะไม้แดงนี่เป้าหมายยายใดคือเฮ็ดคอกงัวคอกควายแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่ามัน้ดีมันแข็งว่าซั่น
โอ ครับ
เพิ่นว่าเอามาเฮ็ดคอกงัวคอกควายยายใดก็จะต้องหามาปลูกไว้
เราวันนี้วิธีการปลูกของยายไหนปลูกจังไหน
ยายใดอยากได้ใบเขาเนาะแต่ว่ากับแล้วแต่ไผสิไปปลูกเอาเนาะแต่ว่ายายใดเนี่ยความคิดของยายใดคือยายใดอยากได้ใบเขาไปเฮ็ดปุ๋ย
ครับ ครับ
อยากให้เขามีเห็ดว่าซั่นเถาะยายใดก็เลยอยากปลูกที่เรายายใดเฮ็ดไว้จำกัดเพราะว่ายายใดแบ่งมาแค่ไร่เดียวยายใดก็เลยต้องปลูกเขาทีว่าพันธุ์ไม้ยายใดมันหลายนะ
อ๋อ ประมาณจากต้นประมาณจากพันจากต้นที่ปลูกลงไปครับ
ยายใดสร้างมาเป็นพันเด้อจ้ะแล้วยายใดไปขอจากศูนย์เพิ่นมานำอีก
โอ
จ้ะยายใดก็ลงไว้มันก็บ่ได้รอดเบิดดอกตอนนั้นถ้าอยากให้มาเห็นเด้อพื้นที่ยายใดนี่มีแต่ไม้ยาลาบ
้
เราที่นี่มันบ่เป็นตาอยู่เลยว่าซั่นเถาะมันแดดร้อนมันบ่มีฮ่มไม้มันบ่มีหยังเนี่ยบ่อยากมาว่าซั่นเถาะว่าง่ายๆ
ครับ
จ้ะมาย่างเบิ่งตอนเช้านี่ได้อยู่คันสวยๆมาเนี่ยโอ้ยแล่นหนีเบิดละ เพราะว่ามันร้อนแต่ตอนนี้มาแล้วบ่อยากขึ้นไป
อ๋อ
<laughs> มันเย็น
ได้ความร่มรื่น
จ้าร่มรื่นมันเย็น
เย็นสบายดี
เย็น เย็นสบาย
ประโยชน์จาก ไม้ยืนต้นของยายใดตัวนี้นะคือยายใดได้กินเห็ด
ได้กินเห็ด
หน้าฝนก็ได้กินเห็ดหน้าเห็ด
จ้าได้กินเห็ดได้กินอีหลอกดอกกระเจียวจะได้ลงไปเบิดแล้วเด้นี่
ใบมันนั่นแหละครับ แซมกันไป
แซมกันไปอยู่ในนี่แม่นล้อมันล่องมันนี่เนี่ยเจ้ามาเบิ่งตอนฝนตกนี่แม่นเบิดเด้นี่
อ๋อ
อีหลอกดอกกระเจียวนี่กระเจียวอันนี้ก็หมู่เพิ่นเอาส่งมาจากอุบลเพิ่นได้มาให้
ป๊า
ได้ก็ปลูกไว้นี่
ด
แม่นเบิดอันนี้กับผักหวานนานี่เขาก็กินผักหวานนาแรง
เดี๋ยวสิ
นี่ยายใดก็ปล่อยระบบน้ำมานี่
เดี๋ยวมีโอกาสพี่น้อง เดี๋ยว
ยายใดบ่ได้ปลูกสเปซสปาดอกเพราะว่ายายใดก็จะปลูกกระชายปลูกไอ้นี่ยายใดก็จะปลูกไปแถวเดียวสิละไปก็ต้นไม้เลย นี่ยายใดก็จะปลูกไปจังซี่เลยนี่
สุดยอดสุดยอด
นี่เห็นบ่นี่ซากเขานี่เขายุบหัวลงนี่ใบเขานี่แม่นเบิดเด้อนี่กระเจียวนี่กระเจียวกระเจียวดอกดินนี่ละ
ครับ
ดอกดินกินแซ่บๆ
แผน ยายใดมีการวางแผนมาก่อนบ่ครับ
ตอนที่ยายใดเฮ็ดงานยายใดก็จะเบิ่งจากอาจารย์หลายๆคนจากช่อง YouTube
อืม
จ้ะที่เพิ่นช่วงนั้นกระแสไอ้เนาะในหลวงเฮากำลังดังเนาะแต่ว่ายายใดน่ะจังได๋ก็เฮาก็ต้องออกมาอยู่บ้านเฮาอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นเฮาสิไปไกลไปเฮ็ดงานอยู่ไกลอยู่หม้องไกลสร้างนั่นคือเฮา
จ้ะ อยู่ปานใดก็สร้าง
หนีไปสร้างหาความ
ไปหาเงินหาหยังก็สร้างจ้ะสุดท้าย
หาเงินหาคำ
ก็ต้องกลับมาอยู่บ้านยายใดได้กลับมาเร็วกว่าที่คิดอีกต่างหากเพราะว่าพ่อแม่ยายใดป่วยที่จริงยายใดยังบ่ทันอยากออกมายายใดจะเฮ็ดจนเกษียณ
นั่นคือเป็นข้อบังคับที่เฮาต้องกลับมาดูแลบุปการีของเฮา
จ้ะ จ้ะแม่นจ้ะ
มาดูแล
มาดูแลพ่อแม่เฮา
สุดท้ายแล้วเฮาก็ได้มาเฮ็ดเกษตร
จ้ะ
นำ
จ้ะแม่น
แล้วก็สร้างวิถีเก่าแก่ของพ่อแม่พาเฮ็ด
จ้ะเฮ็ดงานก็บ่แม่นบ่ดีเด้เฮ็ดงานก็ได้เงินดีดี
ดีคือกัน
ดีคือกันจ้ะ
นั่นคือเป็นการจุนเจือสร้างรายได้มีรายได้
จ้ะ แม่นเฮาต้องหาก่อน
ก่อนสิมาตรงนี้เฮาก็มีรายได้แล้ว
พ่อแม่แข็งแรง ก็ต้องมีทุนมีหยังมาคือกัน
อื
จ้ะต้องหาตรงนั้นต้องมีเป้าหมายมีเป้าหมายหามา
ม
ถ้าเฮาไปอยู่ไปเรื่อยๆเลยนี่
ก็
เฮาสิบ่ได้หยังเลย ที่พื้นนี่ยายใดก็ซื้อเอา
อ๋อ
บ่แม่นมูลพ่อมูลแม่เด้
ยายใดสร้างขึ้นจาก
จ้ะ ยายใดก็เป็นหนี้เป็นสินนี่แหละยายใดก็ต้องไปหาเงิน
สร้างขึ้นจากสองมือ
เฮายังแข็งแรงอยู่ตอนนั้นจ้ะเฮายังไปได้ยังว่าสิเฮ็ดหยังหลายแท้เมื่อยก็นอนแล้วเนาะมัดปีแล้วเนาะ
อืม <laughs>
<laughs> เฮ็ดมาหลายแล้วเด้
นั่นคือเวลาพักผ่อนที่เฮาสร้างขึ้นมาแล้ว
แม่นจ้ะ
เฮาได้พักผ่อนหย่อนใจได้ใช้ประโยชน์ จากพื้นที่ที่เฮาสร้างและวางแผนไว้
แม่นแม่นจ้ะมันก็อยู่ที่ว่าผู้ใดชอบอีหยังความสุขของเจ้าคืออีหยังเจ้าหาอีหยังในความสุขยายใดชอบปลูกยายใดชอบปลูกต้นไม้ยายใดก็ต้องมาหาความสุขตรงนี้เนาะ
ได้ ครับ อืม
คนเฮามันมักบ่คือกันบางคนเพิ่นก็มักอยากไปเที่ยวไปหยังสิแม่นบ่
ครับ
นั่นก็คือความสุขของเพิ่นเพิ่นหาเงินมาได้แล้วเพิ่นบั้นปลายเพิ่นอยากเฮ็ดจังซั่นเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่น แต่เฮาเนี่ยชอบอยากปลูกอยู่ปลูกกินอยู่แบบ มีความสุขของเฮาซั่นถ้าเอาพอใจตรงไหนเฮาก็มีความสุขตรงนั้นล่ะ
โอ้มาสัมผัสในใจกลางของ ป่าไม้ยืนต้นของยะใด
เนี่ย มีแต่คนรังเกียจเนี่ย
ห่วยอยู่หวางสั่นเนาะ
ปวกเนี่ยมีแต่คนรังเกียจเพิ่นเนี่ย
ครับ
แต่ยายใดเลี้ยงเพิ่น
เพราะว่า
เพราะว่าเพิ่นให้เฮ็ดยายใด
เฮ็ดนี่ยัง
ก็เฮ็ดปวกละเนาะยายใดไปเอาใส่ไก่ยายใดก็เอาอยู่นี่ละเนาะ
<laughs> ยายใดได้กินเห็ดจากรุ่นแล้ว
อุ้ยได้กิน ปีก้อนนี่3 ปีนี้เป็นปีที่หาเนาะ3 ปีมีเห็ดปวกเกิดเด้อ
อ๋อ
จ้ะ3 ปีเห็ดปวกเกิดเลยนี่ยาย
อืม
ใดบ่ว่าเขาเด้เขาสิแหนตีหยังก็เฮ็ดไปแต่ว่าเขาบ่ได้กินดอกไม้สดน่ะ เขาก็ขึ้นไปน้ำต้น
อืม
ยายใดก็ปล่อยเขาไว้ยังเอาใบไม้ไว้ให้เขาอีกนี่เอากิ่งไม้ไว้ให้เขากินอีกเนี่ยอยู่ไปเลยผู้ใดรังเกียจมาทางนี้เด้อวะ
คือเฮาสร้างระบบนิเวศ
จ้ะ
โดย ธรรมชาติ
แมน
ของเขาเกื้อกูลของเขาแล้วก็มันสิสร้างผลผลิตให้เฮา
แมน จ้ะมันมาเองเด้อจ้ะ
มาเองบ่ครับ
มาเองเขาจะไปเอาสารเคมีหยังมาใส่ น้อยๆก็จะมีพวกปุ๋ยคอกเขานี่ละมาใส่ให้เขาแน่ มันบ่ได้ดูแลอิหยังยากแล้วเป็นต้นไม้นี่นะจ้ะเขาใหญ่ของเขาเอง
ยายใดปลูกลงยายใดปลูกเองกับมือเล่นบ่อยู่นี่
ปลูกเองกับมือของยายใดบัดเลยจ้ะ ก็บอกลูกบอกเต้าบอกไอ้แฟนยายใดอยู่ว่าผู้ใดอยากปลูกไปเบิ่งเด้อตอนมันใหญ่มันโตจะได้ฮู้ว่าเจ้าของปลูกต้นใดเขาก็มาปลูกกันคือกัน
ยายใดมีความภูมิใจบ่ครับ
กับภูมิใจที่เขาใหญ่จ้ะเขาใหญ่เขาโตแล้วเขาก็ให้นี่แหละภูมิใจของยายใดคือยายใดก็ได้ใบเขาเนี่ยเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ได้เฮ็ดปุ๋ยหมักก็ได้
ยายใด
ใจต้องมาก่อน
การเฮ็ดเกษตรต้องมีใจก่อน
แม่น เจ้าเฮ็ดจังไดก็ได้เจ้าบ่สอบเจ้าก็ขี้คร้านลุกมาคือเก่าถ้าเจ้าสอบเจ้าตื่นมาแต่ตี 4ตี 5พุ่นเจ้าก็บ่เมื่อยบ่ล้าเพราะว่าเจ้าสอบแม่นบ่สิ่งใดที่เฮาสอบน่ะ
แม่นครับ
มันจะเฮ็ดได้ดีแต่สิ่งใดที่บ่สอบมันเหมือนเป็นการบังคับกัน
ครับ
เว้าง่ายๆเนาะบังคับฝืนใจเฮ็ดมันก็บ่มีความสุขได้คนเฮา
ครับ ครับ
แม่นอีหลี
อยู่ได้เครื่องมือกันนี่อาลัด
โอ๊ยไปอาดล่ะ <laughs> จักจะอยู่เฮ็ดหยังก็สิว่าไปเด้อแต่ก่อนยายใดเป็นเด็กน้อยยายใดก็ขี่แต่ควายนี่แหละจ้าเลี้ยง
ยายใด
อยู่กับพ่อกับแม่กับขี่ควายไปหน้าไปให้เฮา
ควายเจ้าใดตัวนี้ซื้อมาจังได
ควายตัวนี้ชื่อว่าทองดำจ้ะ
ทองดำเป็นควายพอพันธุ์บ่ครับ
จ้าเป็นควายพ่อพันธุ์
อยากให้ยายใดบอกนะครับแนวทางของวิธีเกษตรของยายใดล่ะก็อยากให้ซอยบอกได้ครับผู้ที่อยากเฮ็ดเกษตรผู้ที่ท้อในเรื่องการเกษตร อยากให้ยายใดบอกเป็นกำลังใจเพิ่นนะครับ
ยายใดกับเป้าหมายของยายใดคือการปลูกอยู่ปลูกกินเนาะเฮาก็ต้องมีอยู่มีกินก่อนฝากสำหรับทุกคนถ้าอยากมีอยู่มีกินเฮาก็หันมามองเกษตรเก่าแก่ของพ่อของแม่เฮาแต่ว่าเฮาก็เป็นคนรุ่นใหม่เฮาก็ต้องพัฒนาขึ้นแน่น่ะจ้ะ ก็ต้องปลูกให้มันมีอยู่มีกินหลากหลายอย่าไปเฮ็ดอย่างเดียวจ้ะเฮ็ดอย่างเดียวแล้วมันสิท้อ ปลูกก็ปลูกให้มันปลูกหลากหลายปลูกหลายๆอย่างร่วมกันไว้
เกษตรสร้างรายได้อีหลีบ่ครับสำหรับยายใด
สำหรับยายใดสร้างรายได้อีหลีจ้ะทุกมื้อนี้บ่มีได้สิให้เพิ่น
ยายใดมีรายได้ต่อมื้อเกี่ยวกับเกษตรของยายใดนี่เฉลี่ยประมาณเท่าใดครับ
มื้อละบ้านเฮาเนาะ 200-300 ก็พออยู่ได้แล้วล่ะจ้ะ
แม่นอยู่ครับ
<laughs> มันก็มีอีหยังอย่างอื่นอีกอันอยู่ดอกจ้ะบ่แม่นมีแต่อย่างเดียวนั่นดอกพูดถึงว่ามันสิได้อีกมาเรื่อยๆจังจะเฮาขายขี้งัวขี้ควายเฮาสิเฮาก็ได้อีกเด้
เพราะว่า แม่นครับ
จังหญ้าจังหยังเฮาสิเฮาก็ได้ให้งัวให้ควายเฮากินมันสิมานำกัน ถ้าบ่ลงมือทำมันก็บ่แม่นคำตอบคือเพิ่นว่านั่นล่ะจ้ะลงมือทำแล้วมันจะแม่นคำตอบว่ามันจะมีหยังแน่มีหยังแน่ตามมาแบบเพชรแบบสนุกเลยล่ะถ้าคนสอบว่าซั่นเถอะ
ครับยายใดครับผม อยากให้ยายใดบอกพิกัดนะครับ ว่าอยู่นี่อยู่หม่องใด สำหรับผู้ที่อยากมาเห็นยายใดขี่ควาย <laughs> ให้ยายใดพาขี่ควายเที่ยวชมในสวนเกษตรของยายใด หรือหม่องไหนครับยายใดบอกอีกเที่ยนึงนะครับพิกัด
พิกัดบ้านยายใดก็อยู่ไอ้บ้านตะกุดลั่งหมู่ที่4เนาะตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเด้อผู้ใดอยากมาเที่ยวเล่นก็ยายใดก็มายายใดจะพานอนเว้นในป่าไม้
เอา
มันฮ้อนเนาะ
แม่นครับสุดยอดดีเลยครับพี่น้องครับผมแล้ววันนี้ช่องทางติดต่อของยายใดได้เอา
ช่องทางติดต่อยายใดก็เบอร์โทรเนาะ 0854363508 แต่ว่ายายใดก็มีเฟซอยู่ดอกยายใดหัวใจเกษตร
ผู้ที่เขาไปติดตามผลงานของยายใดเกี่ยวกับเกษตรกันได้คือกันทางนั้น
จ้าได้คือกันจ้า
คนดังใน TikTok ครับพี่น้องครับ มาขี่ควายให้พี่ให้น้องเบิ่งตัวจริงเสียงจริงดับมื้อนี้ผมเห็นแล้ว
จ้า
ยายใดอารมณ์ดีมากๆครับบอกแน่ช่องอีหยังซื้อช่อง TikTok ครับ
ช่อง TikTok กับยายใดหัวใจเกษตรคือกันละจ้า
คือกัน
จ้าคือกัน
ฝากไปติดตาม
จ้า
ไปเบิ่งไปชมผลงาน
จ้า
ขอบบุญขอบคุณยายใดอีหลีมื้อนี้ที่ให้ข้อมูลแนวทางเกษตรแล้วก็แนวทางความรู้ของการเกษตรที่เล็กๆสามารถไปปรับใส่ได้เกษตรต้องมีหัวใจหลัก
แม่นจ้ะมีใจรักก่อนอยากเป็นเกษตรต้องมีใจรักตรงนี้ก่อนจ้ะ
ครับเอาครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับยายใดครับขอบบุญขอบคุณหลายๆ
จ้าขอบคุณจ้ายายใดก็ขอบคุณหลายๆนะจ้า
ขอบคุณสำหรับผู้ใดที่เบิ่งใหม่
ติดตามยายใดจ้า
ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่เบิ่งเก่าขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่ติดตามครับพี่น้องฝากติดตามยายใดนำเลยครับพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ขอบบุญขอบคุณอีกเทียนึงครับยายใดขอบคุณครับ
จ้า
สวัสดีครับ
ยายใดก็ขอบคุณหลายๆนะจ้าคน